ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวฉลามทองเนตรจะพามาเบิ่งนะครับครับเป็ดเทพนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอ้ายเพิ่นก่อนนะครับอ้ายครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ้ายครับอ้ายเลี้ยงเป็ดนี่มาโดนปานใดแล้วครับอ้าย
ประมาณ5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปี
แม่นครับ
พร้อมกับเฮ็ดสวนนี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นกับเฮ็ดสวนนี่แหละพร้อม ไล่เลี่ยกันนี่แหละ
ครับเป็นจังไดมาจังไดครับคือได้เลี้ยงเป็ดนำครับบัดนี้
ที่แรกก็เลี้ยงไว้กินก่อน
ครับ
บ้านนี้เลี้ยงไว้กินแล้วมีคนมาถามซื้อคือกัน
ครับ
เออ ก็เลยว่าโอ้ยคนมาถามซื้อดีอยู่แต่ว่าติดมันบ้านก็ติดกับถนนใหญ่นำเนาะมันก็มีคนแวะมาซื้อ
ครับผม
มาถามอยู่เรื่อยก็เลยว่าเออเพาะขายก่อนหน้าว่าก็เลยเฮ็ดโรงเฮ็ดหยังมัน
ครับ โอ้นี่คือโรงเรือนเขาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ที่แรกเขาเลี้ยงจักโตครับอ้าย
แต่เริ่มแรกๆกันประมาณ10 ตัว
10โต
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่น
ครับ
บ้านมันก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกลูกมาครั้งละ30 ถึง 50 ตัว
ครับ
แล้วเราก็มาขยายเป็นบ่ออนุบาลมีอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3นะตัวนี้ก็สุดท้ายแล้วคือขายพร้อมจะขาย
อ๋อมันจะมาไล่เลี่ยกันออกมา
แม่นครับรุ่นเล็กพูนอยู่ผลรุ่นเล็กๆครับ
ครับโอ้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขาดรุ่น3มันเบิด
ขาด <laughs> ขาดช่วง
<laughs> ขาดรุ่น 2แม่นครับ ขาดอนุบาล
ขาดต้องแล้วครับพี่น้อง
แม่น
<laughs> ไปเบิดช่วงบางเทศกาลอยู่บ่ครับช่วงนั้น
แม่นครับ เทศกาลนี่ขายดีครับ
ครับมันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายส่ำใดล่ะครับอ้ายบัดเป็ดนี่
มันก็คำว่ายากก็ยากก็ง่ายง่ายแต่ว่าเขาเฮาฮู้จักวิธีเลี้ยงเนาะ
ครับ
ดูแลให้มันให้ กินอาหารอิ่ม แล้วก็คอกแน่ก็ให้บ่ให้มีหม่องหลบฝนหลบหยังมันก็อยู่ได้ล่ะครับ
ครับให้มีหม่องหลบฝนหลบหยัง
ก็มีวัคซีนวัคหยังฉีดให้มัน
วัคซีนนี่มันเป็นวัคซีนของหยังครับอ้าย
เป็นวัคซีนของไอ้อหิวาครับเป็นวัคซีนอหิวา
อ๋อ
ฉีดเที่ยเดียวเท่านั้นล่ะครับ
ครับช่วง
ช่ วงกำลังเป็นกำลังเคลื่อนปีกกำลัง ออกปีกนะครับ
ครับ
หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าเสียกัก
ครับกำลังใส่เสียกักเนาะครับเนาะ
ปีกเสียกัก แม่นก็เลยฉีด
อ๋อ ครับผม
แล้วมันก็จะบ่เป็นโรคมันนี่ครับก็บ่ตายจักเที่ยแต่เลี้ยงมานี่
โอ้ตั้งแต่ตะกี้แล้วตะกี้มีปัญหาเรื่องตายคือกันบ่ครับอ้าย
แม่นแต่ก็ซ้ำนี่ก็คือตายเลยตายมือละ5-6 ตัวก็ตาย
อยู่ซื่อๆก็ตายไปนี่บ่ครับอ้าย
แม่นอยู่ซื่อๆก็ตาย
เอ้า
แต่ว่าบ้านนี้ ไอ้ปศุสัตว์อำเภอเพิ่นมาฉีดงัวฉีดควายให้
ครับ
ก็เลยถามว่าเป็ดเป็นหยังคือตายเพิ่นก็ว่ามันต้องเอาอันนี้ตัวฉีดแล้วว่ายานี่บ่มีขายแล้วว่าต้องไปขอเอาอยู่ปศุสัตว์
เฮาขอฟรีบ่ครับหรือว่าจั่งใด
แม่นครับเป็นขอฟรี
อ๋อขอมาฉีดเองเลย
แม่นขอมาฉีดเอง
โอ้ดีอยู่ครับพี่น้องแบบนี้ ตัวหนึงเขาฉีดให้หลายปานใดครับ
ถ้าโตใหญ่รุ่นเสียกลางนี่ก็โต1 ซีซี
ครับโอ้1 ซีซี
ถ้ารุ่นน้อยก็มันก็ประมาณ5ก็ประมาณครึ่งซีซี 0.5
ครับ บัดนี้ เฮาให้อาหารในการเลี้ยงดูแลนี่เฮาให้อาหารเป็นแบบประเภทจั่งใดนะครับอ้าย
ให้อาหารนี่จะเป็น ส่วนมากจะเป็น พวกอาหารสดเนาะก็เป็นพวกหญ้าเนเปียสับ
ครับ
แล้วก็มีลำผสมแล้วก็หัวอาหารมันเพราะว่าเพื่อจะให้มันกระตุ้นมันใหญ่เนี่ยนะถ้าเอามีแต่หญ้าเลยมันก็บ่ค่อยใหญ่นะใหญ่ซ่าว่ามันซะก็ใหญ่อยู่ใหญ่ซ่าเพราะว่าก็มีหญ้าเนเปียเพื่อลดต้นทุนนะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับโอ้เป็ดมื้อนี้เราต้องใส่เลี้ยงลดต้นทุนนำเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อ๋อบัดตอนนี้พ่อแม่พันธุ์เรามีจักโตแล้วครับอ้าย
ไอ้ประมาณ10 โตพ่อพันธุ์เดี๋ยวนี้มีอยู่2
10
โตแม่นี่10 โตแต่ว่าคือปล่อยเลยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ได้มาขังปล่อยธรรมชาติเลย
อ๋อตัวนี้เราเป็นพวกขุนเอา
แม่น
บัดนี้เราใช้ระยะเวลาการเลี้ยงนี่ จักเดือนล่ะครับอ้าย
3 เดือนถึง4 เดือนครับ
3 ถึง 4 เดือน
แม่น
โอ้ก็ถือว่าบ่ดนนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
3 ถึง 4 เดือนนี่น้ำหนักจะอยู่ประมาณจักกิโลครับ
ถ้า3 เดือนก็ประมาณอยู่2 โลกว่า
2 โลกว่าๆ
ถ้าเป็นเป็ดเถิกนี่จะขึ้น3 โลเพราะว่าเป็ดเถิกกับเป็ดแม่นี่เป็ดเถิก
อืม
ตัวผู้นี่ก็คือมันจะใหญ่เร็วกว่าเป็ดแม่นะ
ครับเพราะว่ากระดูกเขาก็ใหญ่เนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับนี่คือนี่จะไว้เป็นพ่อพันธุ์นะตัวนี้สิใหญ่คักนี่
โอ้
เป็ดประมาณ ตัวนี้ประมาณ3 โลกว่านี่เป็ดหัวก็ อันนี้เป็ดยังบ่ถึง3 เดือนครับเป็ดตัวนี้
โอ้ <laughs> มันสิใหญ่ไปกว่านี้มันสิ6-7
ใหญ่คักเป็ดตัวนี้
โลพู้นบ่ครับอ้ายนี่
แม่นครับ เพราะว่าพ่อมันอยู่5 โลกว่าเกือบ6 โลพ่อตัวนี้ก็เลยว่าจากไหนอันนี้นะ
ครับอืม ครับ
ไปเอามาน้ำเขาเลยเป็ดตัวนี้
ครับผม
ไปเอามาน้ำเขาเพราะว่าเห็นพ่อพันธุ์เขามันใหญ่
อ๋อ
จะมาเฮ็ดพ่อพันธุ์ของตะของนะ
ครับ บัดนี้ เราขายในจำหน่ายนี่ในช่องทางใดครับอ้าย
ขายบ่ยากคือกันครับว่าแต่มี
<laughs> บ่ทันมี กิโลกรัมละหลายปานใดล่ะครับปัจจุบัน
<laughs> กิโลละ 100ครับกิโลละ 100 บาท
กิโลละ 100อ
ครับเพืราะว่ามันติดกับถนนใหญ่เนาะ
ม ครับ
มันก็ขายง่ายคนผ่านไปผ่านมาก็มาซื้อ
ครับ โอ้นี่ครับซื้อไปลาบเนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
ซื้อหวายแน่ซื้อเป็ดแน่น้ำกันนะ
ครับ
ผู้เห็นหวายก็มาเห็นเป็ดก็ซื้อ
โอ้ข้าวเป็ดไปแกงใส่หวายอยู่บ่ครับอ้าย
แม่นแม่นลางคนก็เห็นแนวนั้น
แปลกๆไปเนาะอ้ายเนาะแล้วแต่คนมัก
แม่นครับ
เบิ่งดีครับเดี๋ยวพาให้อ้ายพาไปย่างไปเบิ่งพวกรุ่นอนุบาลนะครับพี่น้อง โอ้เฮ็ดดีเนาะครับเฮาลงทุนเฮ็ดโรงเรือนเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่ง
แม่นครับมันก็บ่แหละมัน ก็บ่ปานใดหรอกแต่ว่ามันเฉลี่ยรายได้มันก็พอๆไร่นะ
ครับพอได้จุนเจือเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับมันก็หลายๆอย่างอย่างละ5
พอได้หมุน
บาท10 บาทตืมกันมันก็ไหลนะครับ
อ๋อครับแล้วถังบ่นี่ถังหยังล่ะอ้าย
เป็นอาหารมันครับ
ครับผม
มันสิมีลำ
ครับ
ต้องมีลำแล้วก็มีหยะ
รับรวมได้เลยบ่ครับนี่
แม่นครับย่ำหยังก็ไหลเพราะว่า มื้อนึงนี่มันสิกินอยู่ประมาณ ตอนเช้าให้อาหารมันสองครั้งตอนเช้ากับตอนเย็นตอนเช้าคือ
ครับ
หญ้าเนเปียนี่ก็ประมาณอยู่ ประมาณ15 กิโลครับเต็มเข่งนี่พอดี
โอ้เต็มเข่ง
นี่
ครับ
เป็ดผมกิน
ครับ
หญ้านี่เปียเต็มเข่งนี่ประมาณ15 กิโลหญ้านี่เปียบด
ครับ
แล้ว
ครับ
ก็ล่ำนี่ใส่ สองจานหรือประมาณอยู่2 กิโล
โอ้คือใส่หน่อยนะครับ
บ่ใส่หลายครับเพราะว่าลดต้นทุน
อ๋อครับ
ถ้าเฮาใส่หลายมันก็บ่คุ้มเด้เพราะว่าเฮาจะเน้นเพราะว่าเลี้ยงเฮาก็บ่แม่นว่าเลี้ยงขายตลาดใหญ่นะคือมีคนซื้อก็จังขายนะเฮาบ่ได้ว่าไปตามตลาดนะครับ
โอ้ ครับ อืม ครับเพราะว่าช่วงที่เราขายบ่ได้เราก็ต้องเป็นการทุนเราเนาะครับเนาะนอนทุน
แม่นครับ save ทุนเฮานำเพราะว่าเฮาบ่ได้ขายอย่างเดียว
ครับ
ตัวนี้จะเป็นอาหาร พวกอาหารเม็ดครับอาหารประมาณให้ประมาณ1ถ้วยครับ1ถ้วยไก่ฮะ1 ถ้วยตาไก่นี่แหละ
สำเร็จรูปเนาะครับเนาะ หนึ่งถ้วย เพื่ อเสริมเนาะครับเนาะ
แม่นครับเพื่อเสริม
อืม
ถ้าเป็นช่วงฤดูเก็บมันสำปะหลังสบดใช้น้ำเพราะว่าผมมีเครื่องบด
ครับ โอ้เอาหัวมันนี่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ
มีผักบุ้งผมก็ใส่แต่ว่าต้นกล้วยนี่กินดีที่สุด
้ ครับ
มีต้นกล้วยมีพวกนี่ต้องสมกันกับ2อย่างนี่ครับ ถ้าจะให้2อย่างนี่เปลือง
อ๋อ ครับ <laughs> เราต้องมี
<laughs> บ่คุ้ม
ส่วนผสมเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
โอ้นี่ครับเลี้ยงเป็ดไม่ยากนะครับ
ก็รุ่นนี้อนุบาล2ครับรุ่นนี้
อนุบาล2แล้ว
แม่นครับอนุบาล1อยู่พุ่น
โอ้ ครับ
รุ่นนี้อนุบาล 2
โอ้รุ่นนี้เขาฉีดวัคซีนได้แล้ว
ฉีดแล้วครับฉีดแล้วต้องเอามาจากพุ่นต้องมาฉีดพี่นี่อนุบาล2แต่ฉีดวัคซีนแล้วรุ่นนี้ก็บ่หลาย
ครับ ครับ
รุ่นนี้ก็บ่หลายถือว่ามัน ช่วงบางหันเนาะมันเป็นฝนตกมา
ครับอ้าย
แล้วมันเกี่ยวกับไข่ก็บ่ได้เฮ็ดหม่องแล้วแต่มันจะไข่ไปนะธรรมชาติเลยื
อ ม
บ่ได้อันนี้
มันก็เลยขาดช่วงนั้นบ่ครับ
แม่นครับก็เลยขาดช่วง
มันฟักบ่ได้เนาะช่วงนั้น
แม่นฟักบ่ได้มันเน่าหลาย
ครับ เราบ่ได้ใส่ตู้นะครับพี่น้อง
แม่นครับบ่ได้คือเอาธรรมชาติเลย
ก็เลย <laughs> ขาดไปเหล่าหนึ่งครับพี่น้อง
แม่นครับตามจริงมันต้องเต็มทั้ง3เหล่า
โอ
นี่มันขาดช่วงหนึ่ง
้ ครับผม
มันจะมีรุ่นกลางอีกรุ่นหนึ่งนะ
อืม
แล้วรุ่นอนุบาลเล็กๆครับอยู่ทั้ง
ครับ
นี่พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์รุ่นนี้ก็ มัน4 โลกลัวๆบ่ถึงหานะ
ครับ
เพราะว่าก็เลยอยากเปลี่ยนแหละ
อ๋อจะมันกระโดนแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นประมาณ2 ปีหรือ3 ปีพุ่นละเป็ดตัวนี้
ครับครับ
คือปล่อยจังสีเลยครับพูดเห็นบ่ มันก็จะมีไก่มีนี่ปล่อยไปนำกัน
โอ้ เลี้ยงพ่อแม่เขาเป็นธรรมชาติ
แม่น พูดไข่มันจะอยู่ข้างบน <laughs> มันจะเป็นจังซั่นละ
ครับ โอ้
ไข่จะอยู่ข้างบน แล้วแต่มันจะออกไปครับ
ครับ
วันที่แห้งกับผ้ารุ่นนี่ครับอนุบาลหน่อยๆรุ่นนี้ 15 ตัวบ่ว่าได้ครับ
อืม แม่เดียวบ่ครับนี่
ครับแม่เดียว
โอ้นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่ามันก็จะมีแม่หนึ่งออกมาเสริมกันเรื่อยๆนะ
ครับ
ที่มันหมอบมันฟักอยู่
ออกไล่เลี่ยกันว่าสิอ้าย
นั่นครับนั่นตัวหนึ่งอยู่ข้างบนพุ่นกำลัง
โอ้
<laughs> นั่นตัวนึง
ครับ
คือไข่ธรรมชาติเลยครับ
ครับผมโอ้เห็บโปหัวพอบอกออกมา <laughs> อยากเข้ากล่องแห้ง
อย่าเข้ากล้อง
เอาอ้ายแล้วสุดท้ายนะครับเป็นจังไดครับเลี้ยงเป็ดดีจังไดครับอ้าย
มันก็เป็นรายได้เสริมเนาะครับมันก็เล็กๆน้อยๆผสมกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าให้เป็นอาชีพหลักมันก็ คุมื้อเนาะมันก็อาหารมันก็แพงถ้าว่าเป็นหลักมันก็บ่ค่อยคุ้มหรอกแต่ว่าเราต้องมีแนวเสริมอาหารเสริมพวกหญ้าพวกกล้วยพวกหยังนะเพื่อลดต้นทุนอาหารเพื่อจะได้บ่ได้ขาดทุนแต่ว่าก็พอได้อยู่
ครับ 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 แสดงว่าคนที่จะหันมาเลี้ยงสัตว์ปีกหรือบ่เลี้ยงสัตว์ทุกอย่างนี่เราต้องมีการลดต้นทุนให้ได้
แม่นครับ
นะครับเนาะจั่งสิเห็นกำไร
แม่นเพราะว่าคุมื้อมันแพงอีหลี
ครับผมจั่งสิไปได้นำนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ผู้ใดสนใจนะครับสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้อยู่บ่ครับอ้าย
ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวบ่าวสลามจะเอาเบอร์โทรขึ้นไปให้นะครับได้ผู้ใดสนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดหรือบ่อยากเอาเป็ดไปประกอบอาหารก็โทรมาติดต่อสอบถามเพิ่นได้นะครับเด้อ
ครับ
หรือสิอยากได้หวายนะครับ เพิ่นก็มีนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณอ้ายอีกทีนึงครับผม
ครับครับครับ
พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะ